การเตรียมแปลงปลูกองุ่นนับว่ามีความสำคัญมาก องุ่นจะเจริญเติบโตได้เร็วหรือช้า ขึ้นอยู่กับการเตรียมดินเป็นสำคัญ ควรจะทำการไถพรวนและปรับระดับดินให้เสมอ ควรใส่หินฝุ่นชนิดหินปูนเพื่อปรับค่า พี เอช ของดิน ใส่หินฟอสเฟต ใส่ปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยโพแทสเซียม วัสดุดังกล่าวต้องใส่ก่อนทำการไถพรวน เพื่อให้การไถพรวนนำวัสดุดังกล่าวลงสู่ชั้นล่างของดิน การปลูกองุ่นจะต้องทำให้เป็นแถวและให้ตรงเพื่อทำให้สะดวกต่อการปฏิบัติงานต่างๆ เช่น การให้น้ำ ให้ปุ๋ย และการกำจัดวัชพืช การเตรียมหลุมปลูกจำเป็นต้องใช้เชือกขึงให้ตรึง และปักหลักตามระยะปลูก โดยขุดหลุมปลูกลึก สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร กว้าง สามสิบ เซนติเมตร การปลูกส่วนใหญ่ จะใช้กิ่งที่มีรากแก้วและชำในถุง อาจเป็นกิ่งตอน กิ่งปักชำหรือติดตา กับพันธุ์ที่ใช้เป็นต้นตอ โดยกิ่งหนึ่งจะมีตาประมาณ สามถึงสี่ ตา เวลาที่เหมาะสำหรับปลูกองุ่น ควรเป็นช่วงฤดูแล้ง จนถึงต้นฝน ไม่ควรปลูกองุ่นในช่วงฝนชุก เพราะจะทำให้องุ่นมีการเจริญเติบโตไม่ดี เกิดโรคง่าย ทำให้ชะงักการเจริญเติบโต มีวัชพืชและศัตรูพืชมาก การดูแลรักษาองุ่นที่ปลูกใหม่ องุ่นที่ปลูกใหม่ควรได้รับการดูแลรักษาเป็นพิเศษ เพื่อให้องุ่นเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ปัจจัยที่สำคัญก็คือน้ำ ต้องให้สม่ำเสมออย่างพอเพียงและไม่มากเกินไป การให้ปุ๋ยต้องพอเพียง ถ้ามีการใส่ปุ๋ยระหว่างการเตรียมดินในปริมาณที่มากพอ ก็อาจไม่จำเป็นต้องใส่ในระยะแรก อาจจะพิจารณาให้ปุ๋ยไนโตรเจนเพียงเล็กน้อย นอกจากนั้นจะต้องมีการกำจัดวัชพืช พ่นยาป้องกันศัตรูพืช การจัดเถาองุ่นที่ปลูกใหม่ องุ่นปลูกใหม่เมื่อเริ่มแตกยอด ให้เลือกเฉพาะที่สมบูรณ์ไว้เพียงหนึ่งยอด เมื่อยอดที่เลี้ยงไว้เจริญสูงขึ้น จะมีการแตกตาข้างออกมา ให้ทำการเด็ดทิ้งให้หมดเหลือเพียงยอดอันเดียว เมื่อยอดเจริญใกล้ถึงระดับค้าง ให้ทำการเด็ดยอดให้ต่ำกว่าระดับค้างประมาณ สิบ เซนติเมตร เพื่อให้ตาแตกออกมาเป็นยอด ทำการเลือกไว้เพียงสองยอด เพื่อให้เกิดกิ่งหลัก สองกิ่ง หรือถ้าต้องการแบบสี่กิ่ง ก็ต้องทำการเด็ดยอดทั้งสองอีกครั้ง เมื่อมีความยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร หรือเมื่อมีข้อ สามถึงสี่ ข้อที่จะแตกยอดออกมาได้ยอดข้างละ สอง ยอด ทำการเลี้ยงยอดใหม่ต่อไปให้มีความยาวอยู่ระหว่างกึ่งกลางของระยะทางกับต้นที่สอง หรือให้ได้ตาประมาณ ห้าถึงสิบ ตา จึงทำการเด็ดยอดเพื่อบังคับให้ตาข้างแตกออกมา ถ้าตาข้างไม่สามารถเจริญเติบโตได้ดี ให้ลองใช้ไทโอยูเรียในปริมาณ ห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นที่ใบเพื่อกระตุ้นให้แตกยอดออกมา เพื่อให้เกิดก้านเล็กๆ ซึ่งสำคัญมาก เพราะก้านจากตาข้างของกิ่งหลักนี้ จะเป็นส่วนที่ให้ผลในปีต่อไป ถ้าตาข้างไม่สามารถแตกออกมาได้ ก็ให้เลี้ยงต้นไว้ให้สมบูรณ์จนถึงองุ่นแก่ พร้อมที่จะตัดแต่งได้ใหม่ ให้ทำการเด็ดใบและตัดก้านข้างที่เกิดมาก่อนออกให้หมด แล้วใช้ไฮโดรเจนไซยานาไมด์หรือดอแม็กซ์ ปริมาณ หนึ่ง ลิตรต่อน้ำ สิบ ลิตร หยดลงบนตาให้เปียก อาจใช้สำลีหรือฟองน้ำชุบแล้วนำไปแตะที่ตาก็ได้ หลังจากนั้นทำการพ่นด้วยไทโอยูเรียตามอัตราที่บอกไว้ ถ้าเป็นกิ่งที่ไม่แก่มากนัก ไม่จำเป็นต้องใช้สารช่วย องุ่นจะแตกตาออกเองตามธรรมชาติ และแตกทุกตา หลังจากนั้นให้ทำการเด็ดยอดที่ไม่ต้องการทิ้งเพื่อเลี้ยงกิ่ง โดยทำการเด็ดออกตาเว้นตา และเลี้ยงกิ่งที่เหลือไว้ให้สมบูรณ์ องุ่นเป็นพืชที่มีลักษณะเป็นเถาประเภทไม้เลื้อย จึงไม่สามารถที่จะขึ้นตรงด้วยตนเองได้ จึงจำเป็นต้องมีวัสดุที่ทำขึ้น เพื่อให้องุ่นเกาะที่เรียกว่าค้าง ซึ่งมีหลายรูปแบบและการจัดเถาองุ่นให้ขึ้นตามรูปแบบของค้างที่สร้างเอาไว้เรียกว่าการจัดเถา วัตถุประสงค์หลักของการทำค้างและการจัดเถาองุ่น หนึ่ง เพื่อให้ได้ผลผลิตสูงสุด สอง เพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติดูแลรักษา เช่นการพ่นยา ตัดแต่ง ให้น้ำ พรวนดิน สาม เพื่อสร้างบรรยากาศภายในทรงพุ่มองุ่นให้เหมาะสม เพื่อลดการเป็นโรค และให้คุณภาพองุ่น สี่ เพื่อให้มีการใช้เครื่องจักรกลสะดวก ในการออกแบบระบบค้าง จะต้องคำนึงถึง หนึ่ง การประหยัดและทำได้ง่าย สอง จะต้องเหมาะสมที่จะช่วยให้องุ่นมีผลผลิตสูงและคุณภาพดี สาม จะต้องให้เหมาะสมกับสภาพดินฟ้าอากาศของแต่ละแห่ง ซึ่งแบบค้างที่นิยมใช้กันได้แก่ ระบบค้างแบบตั้งตรง สามารถใช้ได้ดีกับองุ่นที่เจริญเติบโตปานกลาง สามารถลดระยะปลูกระหว่างแถวให้แคบลง และเพิ่มปริมาณต้นให้มาก จึงสามารถให้ผลผลิตได้สูง วิธีนี้ใช้เส้นลวดสำหรับกิ่งหลักสูงจากพื้น แปดสิบ เซนติเมตร และมีลวดอีก สาม คู่ ขึงอยู่บนเส้นแรกในระยะ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบห้า และ เก้าสิบ เซนติเมตร เพื่อจับยอดองุ่นให้ตั้งตรง ระบบค้างตั้งแบบสกอตเฮนรี่ ค้างแบบนี้ผู้ปลูกองุ่นเป็นผู้พัฒนาขึ้นมา เพื่อใช้ประโยชน์จากการที่องุ่นที่จัดค้างแบบตั้งตรง มีการเจริญเติบโตมากเกินควร โดยจัดให้มีกิ่งออกมาจากด้านซ้ายหนึ่งคู่ และด้านขวาอีกหนึ่งคู่ ก้านที่แตกออกจากตากิ่งคู่จะผูกขึ้นข้างบน ส่วนก้านที่แตกจากตากิ่งด้านล่าง จะถูกจัดลงด้านล่าง โดยใช้ลวดควบคุม การจัดค้างแบบนี้ทำให้องุ่นได้รับแสงมากทั่วถึงดี และให้ผลผลิตสูงกว่าแบบตั้งตรง ระบบค้างตั้งแบบสมาร์ทไดสัน การจัดค้างแบบนี้เป็นการดัดแปลงมาจากสกอตเฮนรี่ เป็นแบบที่นิยมมาก โดยทำการจัดก้านที่แตกออกมาจากเดือยบนกิ่งขึ้นอันลงอันสลับกัน การทำค้างแบบนี้เป็นการใช้ประโยชน์จากองุ่นที่มีการเจริญเติบโตมากในค้างแบบตั้ง ระบบค้างนอนที่ใช้ลวดหลายเส้นแบบราบ ระบบค้างนอนแบบนี้มีใช้อยู่ทั่วไปในประเทศไทย ทำการขึงลวดเป็นตาราง เพื่อให้เถาองุ่นเลื้อยบนลวด ความสูงของค้างประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดศูนย์ เมตร หรือสูงพอที่ให้คนเดินเข้าใต้ค้างได้สะดวก วิธีนี้เหมาะสำหรับองุ่นที่มีการเจริญเติบโตมาก เป็นวิธีที่ให้ผลผลิตสูงในองุ่นแต่ละต้น ทำการจัดกิ่งหลักออกเป็นสี่กิ่ง เพื่อให้ก้านองุ่นกระจายคลุมพื้นที่เท่าๆกัน รูปแบบการจัดค้างองุ่นที่นำเสนอนี้เป็นแบบที่มีการใช้ทั่วไป เราสามารถทำการประยุกต์ใช้ได้ โดยยึดหลักความสะดวกสบายในการปฏิบัติงานและราคาถูก ให้ผลผลิตสูง และมีคุณภาพดี การปฏิบัติการเกี่ยวกับการจัดทรงพุ่มองุ่น องุ่นเป็นไม้เลื้อยที่มีการเจริญเติบโตโดยไม่มีทิศทางของตนเอง ดังนั้นเพื่อให้เถาองุ่นมีระเบียบสวยงาม ให้ผลผลิตและคุณภาพสูง จึงจำเป็นที่จะต้องมีการจัดทรงพุ่มให้เหมาะสม เช่น การเด็ดใบล่างออก การตัดแต่งยอด การจัดยอดและการตัดยอดเป็นต้น การเด็ดใบล่างออก เพื่อปรับสภาวะแวดล้อมบริเวณพวงองุ่นให้เหมาะสม นับว่ามีความสำคัญมาก เพราะทำให้องุ่นได้รับแสงและความชื้นที่เหมาะสม ทำให้ศัตรูพืชน้อยลง การจัดการง่าย การที่จะทำให้การเด็ดใบมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับการเจริญเติบโตขององุ่น ความหนาแน่นของใบในสวนนั้น ผู้ปลูกองุ่นจะต้องสังเกตและทดลองทำ การตัดแต่งยอด หลังจากมีการตัดแต่ง องุ่นจะมียอดอ่อนออกมาจำนวนมากตรงบริเวณตอกิ่ง หรือส่วนที่เป็นเดือย โดยเลือกยอดที่สมบูรณ์และแข็งแรง การตัดยอดอ่อนที่ไม่สมบูรณ์ออก จะทำให้องุ่นได้รับแสงเพิ่มขึ้น ยอดที่เหลือจะแข็งแรง ในกรณีที่องุ่นมีการเจริญเติบโตมากจนล้นทรงพุ่ม จึงจำเป็นที่จะต้องตัดยอดออก เพื่อให้องุ่นได้รับแสงอย่างพอเพียง การจัดยอด เนื่องจากการเจริญเติบโตขององุ่นไม่มีทิศทาง ยอดที่แตกออกมามักจะไม่เป็นระเบียบ ทำให้ได้รับแสงไม่เต็มที่ ฉะนั้นจึงจะต้องมีการจัดยอดให้เป็นไปตามระบบค้างที่ได้วางไว้ เช่น ค้างนอน ก็จะต้องจัดยอดออกให้คลุมพื้นที่ว่าง และให้เถาองุ่นได้รับแสงอย่างเพียงพอ การจัดยอดจะต้องทำเป็นระยะ จนกว่าองุ่นจะหยุดการเจริญเติบโต การตัดแต่งองุ่นเป็นการตัดเอากิ่งก้านที่ไม่ต้องการออกจากต้นองุ่น ระหว่างปีอาจทำหลายครั้งเพื่อให้ได้ผลผลิตองุ่นสูง โดยรักษาระดับความอุดมสมบูรณ์ของต้น เพื่อให้ได้ผลผลิตในปีต่อไปประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำการตัดแต่งองุ่นโดยตัดเอาส่วนของก้านองุ่นออก การตัดแต่งองุ่นที่นิยมทำกันมีดังนี้คือ การตัดแต่งองุ่นแบบเดือย แบบนี้เป็นที่นิยมมากที่สุดเพราะทำได้ง่าย สามารถควบคุมให้องุ่นแตกยอดและออกดอกได้ง่าย แต่จะต้องมีการจัดเถาองุ่นแบบกิ่งหลัก และเลี้ยงต่อกิ่งให้อยู่บนกิ่งหลักเป็นระยะที่เหมาะสม บนตอกิ่งเป็นที่เกิดของก้าน และถูกตัดให้เหลือเพียงสองข้อเรียกว่าเดือย เพื่อให้แตกตาดอก หรืออาจจะมากกว่าสองข้อก็ได้ ถ้าหากมีก้านขนาดใหญ่และองุ่นสมบูรณ์ดี องุ่นที่มีอายุมากจำนวนต่อกิ่งที่จะให้เดือย จะมีปริมาณคงที่และอยู่ตำแหน่งเดิม ดังนั้นการตัดแต่งกิ่งแต่ละครั้งจึงทำได้ง่าย การตัดแต่งองุ่นแบบก้าน การตัดแต่งแบบนี้ใช้ก้านขนาดยาว แปดถึงยี่สิบ ข้อ และเดือยความยาว สอง ข้ออีกหนึ่งอัน เพื่อให้เป็นก้านตาดอกในฤดูต่อไป ปัญหาที่มักเกิดจากการตัดแต่งโดยวิธีนี้คือ ตาที่ส่วนปลายก้านจะแตกออกมาก่อน และเจริญอย่างรวดเร็ว และแข็งแรงกว่า ทำให้ตาส่วนกลางๆกิ่งไม่แตก แต่มีวิธีแก้ไขคือ ใช้วิธีการให้กิ่งโค้งงอ หรือพ่นด้วยไฮโดรเจน ไซยานาไมด์หรือดอเม็กซ์ การตัดแต่งโดยวิธีนี้ยากกว่าการตัดแต่งองุ่นแบบเดือย ผู้ตัดต้องมีความชำนาญเป็นพิเศษในการคัดเลือกกิ่ง